สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดาวเทพเซียน งวดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับงวดนี้มีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปดูกันครับ ก่อนจะดูงวดนี้ต้องดูงวดที่หนึ่งมีนาคมสองพันหกสิบแปดงวดที่ผ่านมานะครับดวงดาวเทพเซียนที่ตีมาเป็นตัวเลขแล้วมีตัวอะไรบ้างครับ
ค่ะ อาจารย์พงศกรให้ดาวเทพเซียนนะคะ เอาไว้สี่ดวงดาวก็คือ ห้าสามเจ็ดสี่ ค่ะ
ครับเข้าไหม
เข้าเลิกบน
เขาเรียกอะไรครับ
และเลิกล่าง เข้าเลิกบนนะคะ ก็คือเลขสี่ทั้งบนและล่าง เลิกล่างก็จะเป็นเลขห้าค่ะ
ในดาวเทพเซียนเนี่ยสรุปนะครับก็คือห้าสาม เจ็ดสี่ก็ไปเข้าห้ากับเลขสี่ไปจับคู่ยังไปโดนห้าสี่สี่ห้าข้างล่างอีกแล้วยังจะไปโดนเลขสี่ข้างบนอีกนะครับก็คือเก้าสี่โอ้โหปังๆนะครับก็บอกว่าแต่ละสูตรนี่ไม่ยิ่งหย่อนไว้กับกันเลยนะครับใครไม่ดูนี่ถือว่าพลาดเลยนะครับใครไม่ดูนี่เดี๋ยวไปยืนงงอยู่ในดงทุเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวันนี้มีดาวอะไรฝากกันดีกว่าครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าพิธีงานไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะจัดขึ้นกันในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดที่เราจัดกันในพิธีไหว้ครูนะครับเราจะขออธิบายนิดนึงนะครับ เรายังมีงานบุญนะครับลำดับที่หนึ่งงานบุญก็คือเจ้าภาพพระไตรจีวรมหาสังฆทาน ท่านใดสนใจอยากร่วมเป็นเจ้าภาพท่านละ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
หรือ
ทำตามกำลังศรัทธาก็ได้ค่ะ
อ่าหรือท่านที่ไม่ไหวก็ตามกำลังศรัทธา รายการที่สองร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีบวงสรวงบูชาไหว้ครูครับก็คือ ในโต๊ะพิธีไหว้ครูเนี่ยเราจะมีจัดของที่มาบูชาทุกท่านสามารถร่วมเป็นร่วมบุญเป็นร่วมเจ้าภาพร่วมได้นะครับ แล้วก็ในพิธีเนี่ยเรายังมีหนึ่งอาบน้ำมนต์นะระหว่างพิธีอาบน้ำมนต์ลงหน้าหน้าทองสาลิกาลิ้นทองเป่ากสิณไฟนะครับแล้วก็จะมียกพานครูพิธีไหว้ครูเนี่ย มันจะแบ่งเป็นครูเจ้าของศาสตร์ที่เราใช้วิชาในการดำเนินชีวิตหรือใช้วิชาไปต่างๆนานานะครับจริงๆแล้ว มีบุคคลใดบ้างที่จะต้องไหว้ครูจริงๆได้ครอบคลุมหมดเลยนะ นะอาจารย์เป็นนักโหราศาสตร์ก็ต้องมีครูปู่ฤาษีอยู่แล้วนะครับที่ถือกระดานชนวนเห็นไหมคำนวณเลขยันต์นะนะก็คนที่ทำเรียนไสยเวทก็ต้องมีเหมือนกันหมอนวดก็มีนะครับหมอนวดปัจจุบันก็จะนับถือปู่ชีวกเพราะเป็นหมอยานะครับจริงๆแล้วยังมีพ่อแก่ด้วยนะในศาสตร์แล้วก็บอกไอ้แค่หมอนวดกับหมอยาไม่ใช่นะหมอโรงพยาบาลด้วย นะครับต้องไหว้ครู นะแล้วใครได้อีกเดี๋ยวบางคนจะคิดไม่ถึง เข้ากระแสเลยตอนนี้ลำไยไหทองคำกำลังมีปัญหากับแดนเซอร์แดนเซอร์นี่ก็ต้องไหว้ครูเพราะว่า dance นี่แปลว่านางรำ แปลว่าละครหรือการรำนักแสดงศิลปะต่างๆคุณจะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยจะเป็นว่าแทงโก้หรือจะเป็นอะไรคุณนี้ต้องมีครูหมดนะครับอยู่ๆคุณไม่เป็นเองหรอกจริงๆแล้วการเต้นระบำเนี่ยหรือการขับร้องฟ้อนรำเนี่ยเขาถวายเทพเจ้าเมื่อสมัยก่อนหรือพระมหากษัตริย์ก็ต้องมีการถ่ายทอดมา ปัจจุบันเนี่ยมันมาถึงยุคปัจจุบันเขาเรียกตกถึงชาวบ้านนะครับก็ยังอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ายเพลงนู้นแต่งเพลงนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักแสดงนักร้องดาราภาพยนตร์ทั้งนั้นเลยแล้วยังมีศาสตร์ที่คิดไม่ถึงอีกนะคืออะไรสถาปนิก ออกแบบวิศวโยธาทั้งนั้นเลยนะครับบอกเลยนะครับหลายคนบอกว่าฉันไม่สนใจหรอกนะคุณตอนตอนที่คุณเรียนน่ะ ในสมัยเรียนคุณยกครูไหว้ครูนะ ว่าครูพระวิษณุกรรมเนี่ยพวกในกลุ่มพระวิษณุกรรมทั้งหมดเลยสถาปัตยกรรมการก่อสร้างจะเห็นไหมอุเทนถวายเพราะช่างจะมีรูปปั้นครูนะครับก็คือครูพระวิษณุกรรม จะเด่นในด้านก่อสร้าง นี่แหละครับหลายคนเรียนจบมาทำมาหากินแล้วฉันไม่ได้สนใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ย เขาเรียกว่าความสิริมงคลหรืออาถรรพ์ในวิชาบางคนบอกว่าฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลยแต่มันมีเรื่องวุ่นวายไหมกลับย้อนดูเรื่องวุ่นวายในครอบครัวก็ได้ไม่ไม่จะที่มันส่งผลและกระทบมาถึงตัวคุณ ก็ยังมีครูช่างตัดผมเห็นไหมตัดผมก็ยังมีครูช่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในแต่ละศาสตร์มีครบหมดช่างไม้ ช่างไฟช่างก่อสร้าง เขียนแบบออกแบบอ่ามีครบหมดในวิชาสายครูนะครับครูคือใครก็คือเจ้าของวิชานะครับครูคนแรกที่เราเกิดมาจะต้อง ต้องผ่านทุกคนก็คือพ่อและแม่จะพ่อจริงแม่จริงหรือพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับถือว่าเขาสอนเรานะครับหัดให้เราเดินให้เรานั่งให้เราทานข้าว ให้เราช่วยตัวเองนะครับครูคนแรกในชีวิตเลยห้ามพลาดและห้ามหลงลืมกันได้ดีได้ดีแล้วส่วนมากนะคิดถึงลูกไม่ได้คิดถึงพ่อแม่ อันนี้เห็นมาเยอะแล้วนะครับกตัญญูนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับถึงแม้ท่านให้เราเกิดมาแค่เพียงเกิดมาก็มีบุญที่คิดไม่เรียกว่ามหาศาลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้คุณกลับมาคิดตรงนี้กันด้วยนะครับอย่ามัวแต่ว่าไปทำบุญนู่นนี่นั่นแล้วกลับมากลับมาดูที่บ้านด้วยนะฮะ ก็ครูเนี่ยนอกจากครูแรกแล้วยังมีครูทั้งทางตรงและทางอ้อมครูทางตรงคืออะไร
ครูทางตรงก็คือครูที่สั่งสอนเรามา
สอนมาวิชาเธอต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่างนี้นะคือ คือสมัยนี้ก็เรียกว่าไปเรียนนั่นแหละนะครับครูทางอ้อมก็คือเจ้าของตำรับและครูตำรายังมีครูชี้ครูแนะนะ
ค่ะ
เห็นไหมเวลาเราเปิดร้านอาหารเออมีคนแนะเธอ นี่มันเค็มไปนะบางทีเราก็ไม่น่าคิดไงทำทำไปเอ้ยจริงๆมันเค็มนะปรับสูตรเธอลองปรับนั่นนี่เนี่ยนะครูแนะ
อ่ารวมถึงครูพักลักจำด้วยค่ะ
ครูพักรักจำคนสมัยโบราณเนี่ยเขาห่วงวิชากันมากจะทำอาหารกันทีทำขนมกันทีเนี่ยไปยืนดูเขาไม่ให้ดูนะให้ดูเขาก็ไม่บอกสัดส่วนเท่าไหร่ไปถามเขาก็ไม่บอกนะครับเพราะเป็นวิชาทำมาหากินบางคนก็ห่วงมากเพราะทำเงินนะฮะแต่เพราะฉะนั้นแล้วคุณไปลักไปจำเขานั่นก็คือครูของคุณนะแบบไม่ได้ตั้งใจให้ก็มีน่าครูพักลักจำแล้วคนสมัยนี้เป็นเงินเยอะด้วยนะครับนะแต่บางสายวิชาถ้าพักลักจำอย่างอาหารนี่ไม่เป็นไรนะครับเพราะกินแล้วรู้นะแต่ถ้าเป็นสายวิชา
ใช่
คุณไปพักไปจำมามันมีมันมีอาถรรพ์ของวิชาด้วย มันมีเยอะด้วยถ้าไม่ได้ครอบครูเรียนตามสายก่อตามครูเนี่ยระวังจะมีปัญหานะครับ ปัญหามีเยอะมากพวกนี้นะครับท่านใดที่อยากจะร่วมพิธีก็ต้องแจ้งชื่อเข้ามาก่อนว่าเป็นพิธีปิดนะครับ
ค่ะ
ท่านใดที่ไม่เคยมาก็สามารถมาได้นะครับเพราะเราเวลาเชิญเนี่ยเชิญครูเนี่ยคือตั้งแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวดาอารักษ์พระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายและเจ้าของตำรับก็ตั้งแต่อดีตที่เป็นกษัตริย์ตำราที่อาจารย์เรียนมาเนี่ยมีกษัตริย์อยู่ในเจ้าของตำราดั้งเดิมนะเพราะฉะนั้นแล้วเพราะว่าตำราแต่ละวิชาเนี่ยเรียนวิชาหนึ่งเนี่ยเขาเรียกค่า หนึ่งพัน ตำลังตำลึงทอง ห้าสิบตำลึงทอง คนสมัยนั้นก็มีเด็กลูกเศรษฐีหรือมหากษัตริย์นะครับที่เรียนได้นะครับวิชาถึงตกทอดมาเป็นลำดับนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกที่ครูสายพวกนี้จะมีครูกษัตริย์และครูมีพวก พวกหม่อมพวกเจ้าเรียนอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะสมัยก่อนประเทศไทยเราต้องรบราฆ่าฟันนะครับอย่างขุนช้างขุนแผนคุณเอาไปรบทื่อๆเก่งไงก็ต้องรอเฮงด้วยนะครับคำว่าเฮงนี่อาจารย์พูดไปถึงว่าคุณต้องมีวิชาป้องกันตัวด้วยคุณเก่งไม่พอมันต้องมีตัวเฮงเสริมนั่นเองนะครับไอ้เฮงตัวนี้ก็คือครูนั่นเองสิ่งที่มองไม่เห็นหลายคนสงสัยแล้วครูช่วยยังไง อาจารย์อาจารย์ก็เคยสงสัยว่าครูไม่มีตัวนี่เขาจะช่วยเรายังไง
ช่วยยังไง
เออช่วยยังไงใช่ไหมถูกต้องต้องสงสัยอย่างนี้ทำหน้าสงสัยหน่อยดิทำเอาอีกทีทำหน้าสงสัยดิอ่า <laughs> ช่วยยังไงครับก็เขาไม่มีตัวร่างกายเป็นทิพย์เนี่ยครูเทวดาเนี่ยนะครับครูพระครูอะไรที่เสียไปอ่ะสะกิดกายทิพย์กับกายเนื้อมันสะกิดกันไม่แตะกันไม่ได้ใช่ไหมจะพูดก็ไม่ได้ยินนะเขาใช้วิธีดลจิตและดลใจ นะสังหรณ์ใจทำให้เราเอะใจ นี่แหละครับครูดลเทวดาดล สิ่งนี้ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนี่คือปาฏิหาริย์นั่นเองบางคนบอกโอ้ถ้าเทวดามีจริงก็กระโดดไปเห็นเลยมาถ่ายรูปให้เห็นเลยมาพูดมาคุยกันซิเป็นยังไงไม่มีหรอกครับบ้าอันนั้นนะครับ นะนอกจากสัมภเวสีจะมาเข้าฝิงมาอำมาเอิมนั่นนะครับนะจำเอาไว้นะครับเพราะครูจริงๆอ่ะเขาเป็นเทวดา อ่า มันมีข้อแม้หนึ่งว่า เลี้ยงฉันก็มา ไม่ขอไม่ให้ไม่บอกไม่ทำให้ เนี่ยครูเทวดาเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาเป็นเทวดาเขาอิ่มทิพย์อยู่แล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องคอยบอกและหมั่นบอกครูนะครับอ่ะท่านใดที่มาร่วมพิธีอาจารย์ทุกปีที่มีพานครูนะครับอันนั้นคือเครื่องสักการะนะครับเมื่อนำกลับไปบ้านหรือบางคนไม่ได้นำกลับบ้านไม่เป็นไรบางคนไหนได้กลับไปต้องไปลาซะนะครับลาขันทิ้งนะครับเพราะว่าดอกไม้กลวยอะไรมันเหี่ยวแล้วอันนี้ก็เป็นสัญญาทางใจกันหนึ่งปีถึงคุณไม่ลาเขาก็หายไปเองเขาก็ไม่อยู่เฝ้าแล้วครับนะครับพอถึงจะเป็นว่าหนึ่งปีต้องเลี้ยงครูครั้งหนึ่งนะครับเพราะเราต้องการเก่งยังไม่พอต้องรอความเฮงด้วยนะอ่ะท่านใดสนใจจะเข้ามาร่วมพิธีจะมาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพต่างๆก็ดีนะครับก็ทักเข้ามาได้สถานที่เราจัดกันที่กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเชิญครับสนใจก็ทักเข้ามาที่ คิว อาร์ Code นะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันหกสิบแปดนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์แรมสามค่ำเดือนสี่ปีมะโรงนะครับจากการคำนวณดวงดาวเทพเซียนแล้วจึงตีมาเป็นตัวเลขจึงมีกลุ่มดาวสี่ดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวจันทร์
เลขสองค่ะ
ดาวอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่งค่ะ
พฤหัสบดีและดาวศุกร์ครับ
เลขห้า เลขหกค่ะ
สอง หนึ่ง ห้า หกเป็นกลุ่มดาวเทพเซียนครับสวยงามอาจารย์บอกเลยนะครับกลุ่มดาวกำลังดาวที่อยู่ในตำแหน่งสวยงามหมดเลยนะครับทีนี้ เราก็ต้องตีกลับมาเป็นตัวเทพเซียนเพื่อจะทำการไหว้นะครับดวงที่หนึ่งคือดาวจันทร์เลขสองตีเป็นเทพอะไรได้ครับต้องไหว้เทพอะไรกัน
ค่ะ เริ่มที่รัชกาลที่สองก่อนเลยค่ะ
ครับและอะไรได้อีก
เทพที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดค่ะ
ก็คือ
เช่น เจ้าแม่กวนอิม แม่ย่าโม อ่า
แม่อุมาแม่รัศมี พระนางจามเทวีก็เป็นแม่เห็นไหมเป็นผู้หญิงนะครับมีหลายพื้นที่ที่ที่คุณ อาจจะรู้จักในบางพื้นที่ในเฉพาะพื้นที่ของท่านก็ได้นะครับ ลำดับต่อไปคือดาวอาทิตย์เลขหนึ่งต้องไหว้อะไรครับ
รัชกาลที่หนึ่งค่ะ
ครับแล้วอะไรนี้อีก
ไหว้พระองค์โตค่ะ องค์ใหญ่
อ่าเทพพระอาทิตย์นี่ก็ตรงตัวนะ
ค่ะ
อ่านะครับอ่าก็เทพอัคคีเทพพระเพลิงอันนี้ก็ตรงตัวหรือเทพองค์ที่มีชื่อเสียงองค์ใหญ่ๆในพื้นที่องค์ใหญ่ๆมากๆนะครับท่านก็ไปดูเอา ต่อมาก็คือลำดับที่สามคือดาวพฤหัสบดี เลขห้าไหว้อะไรดีเอ่ย
รัชกาลที่ห้าค่ะ
อ่าเราต้องไหว้รัชกาลที่ห้าก่อนแล้วอะไรอีก พระประธานทั้งหมดครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะครับหลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราช อย่างนี้หลวงพ่อเกศรอย่างนี้อ่าหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่อย่างนี้นะครับอ่ารวมถึงยังเป็นพวกปู่ฤาษีครูบาอาจารย์บางคนก็สายนวดก็เป็นปู่ชีวกละกันนะครับปู่ฤาษีก็เป็นพวกตำรับสมุนไพรวิชาการจะเป็นหมอนวดหมอยาปู่ฤาษีจริงๆแล้วคุมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่บรรพกาลเขาบอกเขาจะไหว้ครูเนี่ยสารพัดอาชีพอยู่ที่ปู่ฤาษีนะครับเพราะปู่ฤาษีจะมีแขนงไปต่างๆนะครับนักร้องนักเต้นนักรำก็จะเป็นปู่ฤาษีภารตะเห็นไหมแดนเซอร์ก็มีนะเนี่ยก็คือรำนั่นแหละแต่เป็นเราเรียกกันว่าแดนนะครับเห็นไหมมันก็แตกต่างกันออกไปอีกนะยิ่งตอนนี้กระแสของคุณลำไยดังๆนะแดนเซอร์ก็นั่นแหละครับก็คือต้องมีปู่ฤาษีภารตะเป็นครูนะครับอ่าก็จะจะไหว้กันรวมๆก็เรียกว่าปู่บรมครูก็คือไหว้ทั้งหมดนั่นเองอ่าลำดับต่อไปคือดาวศุกร์เลขหกครับไหว้อะไรครับ
รัชกาลที่หกค่ะ
แล้วอะไรดีอีก
เทพที่เป็นปางประธานเงินประธานทรัพย์
อ่าพระคลังมหาสมบัติอ่าชัยสิงเอี้ยตัวเราอ่าชัยสิงเอี้ยอ่าอะไรอะไรอีกนะ
พระสังกัจจายนะ
พระสังกัจจายนะอ่า
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้นะครับอ่า ก็ครบแล้วทั้งสี่ดวงดาวท่านก็จดออกมาก่อนแล้วทำการไหว้โดยการเตรียมของไหว้ดังนี้ครับ
ค่ะผลไม้สุกพร้อมทานนะคะพร้อมด้วยน้ำตามจำนวนที่ท่านจะไหว้ไหว้ห้าองค์เตรียมน้ำห้าแก้ว
ครับทำยังไงต่อครับตั้งนะโมสามจบจัดของตั้งโต๊ะกลางแจ้ง
ค่ะก็อธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อสกุลอะไรในวันนี้จะขอเชิญเทพหนึ่งสองสามสี่ห้ามา รับของที่ข้าพเจ้าได้เตรียมมานำถวายเมื่อท่านรับแล้วขอท่านได้โปรดเมตตาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไรบอกท่านไปและเราขออะไรก็บอกท่านไปค่ะ
ครับอยากได้อะไรก็บอกท่านก็ขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะครับไหว้เสร็จอะไรเสร็จแล้วค่อยขอไปดูตัวเลขลาภทีหลังนะครับท่านจะได้มีสติและจะได้มีแรงดลของเทวดานะครับ ก่อนจะจากกันในท้ายเทปนี้นะครับอาจารย์ก็ จะฝากพิธีดีๆอย่าลืมนะครับถึงงานไหว้ครูแล้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่เราจะจัดขึ้นกันในวันที่
สิบหกมีนาคมนี้ค่ะ
ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดจะสนใจจะเข้ามาร่วมพิธีอย่างรายละเอียดข้างต้นที่บอกไปก็รีบแจ้งชื่อเข้ามา
หรือท่านใดอยากจะร่วมบุญงานไหว้ครูก็ยินดีค่ะ
ครับเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ